สวัสดีค่ะ มาพอกันกับป้ารุ่นอีกแล้วค่ะป้ารุ่นพาเพลิน มื้อนี้มาพอกันอยู่ทั้งพี่ค่ะ มาเยี่ยมมายามอาจารย์อีกแล้วค่ะ มาเยี่ยมคุณครูอีกแล้วเนาะค่ะพาน้องดาวน้องลักกี้ล่ะค่ะ มาหัดเนาะค่ะ มาหัดเอาเมนู ที่เฮาคิดไว้ตั้งใจไว้เนาะค่ะ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังหัดให้อยู่เพราะว่า ตอนค่ำมาเนาะค่ะค่ำมาเพิ่นก็ลูกค้าเพิ่นก็บางลงแล้วค่ะ เฮาก็เลยมาช่วงค่ำล่ะค่ะ ไปเบิ่งกันจ้าว่าเพิ่นมีเมนูหยังแหน่เนาะค่ะ มีสูตรใดแหน่ มื้อนี้ป้ารุ่นกับน้องดาวกับน้องรักค่ะ เฮาก็สิพากันจำเอา แล้วก็สิพากันซิมจนวิ่งรถล่ะค่ะมื้อนี้ ไปเบิ่งกันค่ะ ทางด้านนี้ค่ะ ลูกค้าเพิ่นก็บางแน่แล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ลุงจันก็มานำเด้อพี่น้อง ลุงจันมาเป็นฝ่ายซิมค่ะ มาเป็นฝ่ายชิม ค่ะ อาจจะเสียงดังในจังหน่อยเนาะค่ะ
มีนมด้วยเหรอ สงสัยจะปั่นนมแล้วสีนม
อาจจะเสียงดังในจังหน่อยค่ะ
หนูปั่นนานไปหรือเปล่ามันละเอียดมากเกินไป
มื้อนี้เฮาพากันมาแบบ
มักแบบคู่ค้าบ่คะหรืออะไร
มื้อนี้มื้อนี้มาแปลกค่ะผู้สาวเฮาก็สวยสวยขึ้นกว่าเก่าค่ะ
เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยพอดีเลย
สวยค่ะ
บ่สวยบ่ได้เด้
สวยมาก สวยมาก นัดเดือนหนึ่งจังได้สอน สวยบ่สวยนัดเดือนหนึ่งจังได้สอนกันครู่จังเป็นอย่างเอียงมาลุงตุงนางอยู่
ธรรมดาละคนสวยเว้ย
อยากให้พ่อไม่เห็นตอนกลางเว้นแก่ได้เนาะ
อืม อืม
บ่ได้บอกน้ำกันจังสี่แล้วพ่อ
เอา
เป็นยังล่ะ
เบิ่งค่ะ เบิ่งชมหน้าผู้ซิม
ครับสวัสดี
ค่ะแล้วก็ดี
ค่ะกับเมื่อนี่ป้ารุ่นจะให้นั่งด้านหลังค่ะ
เอาพวก ท็อปปิ้ง
นี่ค่ะ
โรยโรยลง
น้ำผลไม้ปั่นค่ะ
น้ำผลไม้ปั่นค่ะ อาจจะมีรสชาติที่เข้มข้นขึ้นเนาะค่ะ อันนี้เขาจะไอ้นี้แอปเปิลเนาะค่ะแอปเปิลแล้วก็
แอปเปิ้ล
สตรอเบอ
สตรอเบอ
ลิ้นจี่
รี่
รี่ บลูฮาวาย
บลูฮาวายอันนี้ที่เป็นเมนูโซดาเนาะค่ะ แต่ว่าอันนี้ชิมไปชิมมาหมดแก้วแล้วค่ะ หมดเหยือกแล้ว เนาะค่ะ นี่แหละค่ะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาเนาะค่ะทาง หินเหล็กไฟข้างเราคาเฟ่ป้ารุณกับแวะชิมน้ำผลไม้ปั่นได้เด้อค่ะ อาจจะเป็นรสชาติที่แบบว่า มักเข้มก็บอกน้องดาวได้เนาะค่ะ มักหวานก็บอกน้องดาวได้
เพิ่นยังเพิ่นสิยิ้มให้ดอกติ
<laughs>
เพราะว่าอันนี้เฮาเพิ่นเพิ่นจะ
มักหวานน้องดาวก็สิยิ้มให้
ทางครูเพิ่นจะสอนให้ไอ้บ่เฮ็ดแก้วใหญ่เนาะค่ะเฮาจะแก้วประมาณยี่สิบสองออนซ์เนาะค่ะประมาณนี้พอดี
กินง่ายหงายเร็วค่ะ
<laughs> กินง่าย
แบบนี้เลยแม่
คู่คือว่าแนวนั้น
แมนบ่พ่อ
เออ
แมนเด้ลูกว่าแมนอยู่ได้พ่อ
สิแม่นอยู่บ่จักแหล้ว
แบบนี้เลยมันจะได้ดูแบบเยอะ
ไหนลูก
เนี่ยตาหักบ่
เยอะแต่เท่าเดิม
อันนี้อะไร
อันนี้ลิ้นจี่เพราะแบบนี้คือตาหักปะนี่
ตีปั่น
เอา
เนี่ยแบบนี้ตาหัก
เออมันต้องแต่งสีสันแบบนี้เลย
หนูยัดยัดเข้าไปบ่
ฮะ
ใช่
หนูยัดลงไปบ่
ว่าอันเทใส่ใส่ทีละสั่นเทใส่ครึ่งหนึ่งก่อนแล้วก็หยุดแล้วก็เอาเอาอันเนี้ยใส่
ต้องซื้อใหญ่ๆแบบนี้ อันน้อย ใช่ ต้องใส่ใช้เล็ก
แล้วก็เทใส่อีก
อืมใครอยากชิมฝีมือน้องดาวเนาะค่ะหลังจากที่คุณครูเพิ่นสอนให้เนาะค่ะก็แวะมาชิมได้เด้อค่ะวันนี้เราจะจำสูตรให้ได้ทุกสูตรนะจ๊ะ
เปิดต้อนรับปีใหม่เลย
เพราะว่าทางครูเฮาสอนให้เท่าไหร่ชั่วโมงเดียว <laughs> หนูดาวมาชิมสิ
ๆกินเลยค่ะ
คู่แล้วกันเองสอนย่ำได้ก็ได้คู่แล้วบ่ห่วง
แม่นค่ะสอนยามได้ก็ได้
ถ้าว่างว่าซั่นคู่ว่า
บ่ว่างก็มาค่ะ
โอ้ย
เพราะว่าถ้าตอนยามข้าวแรงสิเฮาก็เฮาก็จะวางจักหน่อยเนาะ
แม่นค่ะ
แต่ว่ายามข้าวแรง
ประมาณส่ำนี้ล่ะเฮาเกี่ยวจังว่างแต่ว่าถ้าแปดโมงฮอด
เออ
อืมอันนี้หอม
พวกนี้เขาสิปั่นใส่อัน
บ่ายสามนี่
ไม่หอม
นี้พ่อ
ก็อันนี้
ปั่นใส่แก้วใหญ่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวซื้อแก้วหน่อยที่แบบว่าขนาดซ้ำซ้ำนี้นะพ่อซ้ำ
ลองชิมเบิ่งหน่อย
แล้วก็ให้เขาแบบตักใส่แก้วตัวเองแล้ว
ไม่หอม
อันนี้หอมมาซั่นนะ
ก็ดูดเอง
นี่เอาเอาหลอดอยู่ไหนก็ได้
แก้วช็อตประมาณนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
แบบนี้เลยก็ได้แต่เราต้องมีเหยือกใหญ่เหยือกใหญ่นิดนึง
ใช่ว่าถ้าเขามาหลายคนอย่างนี้
ใช่เพราะว่าเขาจะออกตังกันมากินเด้
ถูกต้องถูกต้อง
ประมาณนั้น
เนี่ยคุณครูรู้หมดเลย
เพราะว่า
คุณครูเริ่มหมดเลย
เพราะว่าอันครูเพิ่นก็แนะนำวิธีการเฮ็ดวิธีการขายทุกอย่างเนาะค่ะ
แมนค่ะ แนะนำทุกอย่างเลย
อืม
เป็นอะไร
เดี๋ยวคู่จะไปนั่งตากในความใช้ได้หลาย
มันเป็นจังไดล่ะ
เป็นได้หลัก
อันเนี้ยสบายสบายมากเลย
หนูใส่อะไรไปมั่ง
มันก็
หนูจำได้ไหมคะ
ก็ ก็ใส่คือเก่าหั่นล่ะ
อ๋อ
จำได้อยู่
แต่ว่าความละเอียดอืมหนูปั่นละเอียดมากมันมันมัน
มักแบบยำกรุบกริบ
ไม่เครื่องปั่นของเราเนี่ยมันเรารู้ตัวอยู่แล้วว่ามันไม่ค่อยละเอียด
นี่คุณครูปั่นมาอันเนี้ยเนี่ยพอดีดูด
อ๋อ
มันละเอียดเกินไปดูดปื๊ด
แม่น แล้วแบบว่ามันมันทำให้
มันไม่มี texture ในการเคี้ยวน้ำแข็งประมาณนั้นใช่ไหมคะ
แม่นแน่แม่นมันมันสิบ่ได้สัมผัสหยังเลยมันก็เรื่องคอไปเลย
ต้องปั่นนิดนึง แมนถ้ามันถ้ามันปั่นถ้ามันเหนียวเหนียวพอเลยค่ะเราบ่ต้องไป
อืม
บ่คันคันคันเราเฮ็ดไปเราก็คิดวิธีเฮ็ดเรามันให้มัน
คน
อันก็คือตอนที่เวลาหนูโมโหเวลาเครื่องปั่นบ่แหลกนั่นล่ะลูกนั่นล่ะแม่นโลด
แม่นค่ะ
เรื่องเสียงขางบ้าน
สับเปลี่ยนไวโพดไวเกินไป
จ้า
แม่นเราต้องเราต้องปิ้นหาเอาเอง
ผ่านไปจักแก้วแล้ว ผ่านไปประมาณห้าหกแก้วเจ็ดแก้วเนาะค่ะ แต่ละคนก็เริ่มสิเสียงดังขึ้นเรื่อยๆ
ผู้ซิม
เอา แต่ละคนน่ะสิเสียงหวานคือแม่ค้าแล้วเด้
ผู้ซิม เสียงสิเสียงหวานขึ้นไหมค่ะแล้วบ่ค่ะเริ่มสีเป่าจ่อยๆแล้วแม่นบ่
คู่แล้วว่าจ่อยจ่อยมากจังได
แฮงบอกแฮงฟังเพื่อนไปหนาดีค่ะ
นี่ค่ะ ไอ้ครูเพิ่นว่าอิหยังเกาะกินง่ายหงายเร็วบ่
ง่าย
กินง่ายหงายเร็ว
สูตร สูตรเรา
กินง่ายหงายเร็วว่าซั่นค่ะ
มันอัน
ผู้ใดอยากลองก็มามาชิมลองเบิ่งเด้อค่ะ กินง่ายหงายเร็วว่าซั่นแต่ว่าลุงจานนี่เบิ่งทรงค่ะ
บ่มันแซ่บไปหนาเด้มันอิ่มหรือยัง
แซ่บไปหนาบ่อยากหยังไปหนา
มันก็สิ มันก็สิมันไปหนา
มื้ออื่นเช้าตื่นมาก็สิตึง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 ในบ้านนี่แฮงเมาโดด
บ่มันเป็นมันเป็นสูตร
แต่ว่าแต่ว่าเรา โอ้ย แต่ว่าไอ้อันนี้เราก็บ่บ่แต่เพียวๆเราก็บ่เคยกินมัน
บ่มันเป็นสูตรเย็นนะเย็นเนี่ยมันจะขึ้นซ่า
แม่นค่ะซ่าๆมัน
อืม
ขึ้นซ่า
สิง่ายๆคือจั่งเรากินน้ำ
ค่ะ
อืม
เอ่อโซที่มีโซดามันก็เรื่อยๆนะพ่อ
อืม มันจะขึ้นค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม อันนี้
อันนี้เราขายได้ตลอดเลยเพราะว่าเราเราเป็นอันนี้แล้วเนาะมันก็บ่ได้ติดถนนดำบ่ได้ติดเราขายไปเลยขายถ้าเป็นสูตรโซดานี่สิขายง่ายค่ะถ้าเป็นตอนกลางวันเดะ
นี่แหละ ตัวนี้แหละที่ขายง่าย
แม่น
หนูหนูก็ว่าอยู่พ่อ
เกิดว่าถ้าว่าเอาไปกินบ้านก็ได้หิวไปเลย
สักสามสิบเก้าก็ได้
อืม
เพราะว่าเราใช้แค่หนึ่งช็อต
จ้ะแต่ถ้าเป็นสูตรปั่นก็เป็นอีกราคาหนึ่งจ้ะแล้วแต่
แม่นสูตรปั่นกะสี่สิบเก้าห้าสิบเก้าก็ได้
จ้ะ
เพราะว่าเราใช้เป็นแก้วอยู่แล้วอันนี้มันจะมันจะขายง่ายกว่าเป็นเหยือกแต่เราต้องมีเหยือกไว้เพราะว่าเผื่อเข้ามาแล้วเขา
อืม
เหลือเขา
ดม
แม่นจ้ะ
แม่นค่ะ
อืม นี่ล่ะค่ะ ตอนนี้น้องดาวก็เริ่มจำได้จดไว้เนาะค่ะ จดไว้จำไว้ค่ะ
เพิ่นว่าสมองมนุษย์
อ่า
พื้นที่ความทรงจำใกล้เต็มแล้ว
พื้นที่ว่างมันหน่อยอะ
<laughs> นี่แหละค่ะ
ลบออกไปลัก
ตอนนี้เราก็จะพากันเดินทางกลับแล้วค่ะ
อาเก็บบ่ได้ลักบาด
พอกลับมาฮอดร้านค่ะ กลับประเดิมด้วย
หมูกระทะค่ะ
หมูกระทะจ้า
ชั้นสองค่ะ
น้องดาว น้องออย น้องรักค่ะ
ดีนะที่มาที่ทันสวัสดีค่ะหรือยังนะแม่แพนกล้องมาหรือยังนะ
หนูเต็มๆเลยกำลังแซ่บว่าซั่นค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบค่ะ
เพราะว่าไอ้อันนี่ค่ะ เพิ่นก็พากันมาลองปั่นชิมเนาะค่ะ
มันต้องสร้างบรรยากาศก่อนค่ะต้องสร้างบรรยากาศด้วยตัวเรา
นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นแอปเปิลเนาะค่ะ แอปเปิลแล้วก็บลูฮาวาย แล้วก็ลิ้นจี่ค่ะ
น่าทำไม
ส่องต่ำๆนะลูก
ฮะ
แม่ส่องกล้องต่ำต่ำ
เฮ้ยไม่ส่งกล้องกล้องสาม
<laughs> เพราะว่าแม่บ่เห็นแก้วอันนี้
อ๋อ
เอาก็บ่ยกขึ้นเออ
ยกยกขึ้นที่ละ
นี่อันนี้คืออ่าแอปเปิล
นี่ค่ะ แอปเปิลแล้วก็
แอปเปิลค่ะ
ลิ้นจี่ค่ะ แล้วก็บลูฮาวาย
เพราะว่าเฮาก็กำลัง
อันนี้เป็นบลูฮาวาย
เฮาก็กำลังเฮ็ดสูตรหาเนาะค่ะ เพราะว่าที่ครูเพิ่นสอนสอนให้ก็ก็ดีอยู่ค่ะ
หาสูตรไปเรื่อยๆค่ะ
แต่ว่าเฮาก็คือว่าล่ะค่ะ มาลองชิมให้หมู่ชิมหลายๆคนแล้วก็
หาหลายคำติชม
แต่ว่าตอนนี้ป้ารุนก็ชิมดูแล้วจนแสบคอล่ะ รู้สึกว่าแสบคออีหลีเด้อล่ะ
มีบางคนวิ่งไปเข้าห้องน้ำมาแล้วด้วย
มันแหบคอ
มันมันแสบคอแล้วมื้ออื่นแม่จะมีเสียงบ่เนี่ย
เราเนาะอุ๊ย
นี่นะคะ
ตีเสีย
ได้มาเรียบร้อยแล้วค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับ
ใครใครเอาเส้นใส่
จากร้านแก้วตาคอฟฟี่ค่ะ เพิ่นกะ
อย่าอย่า
บริการสอนให้ฟรีค่ะ เพราะว่าเพิ่นกะ
อย่าให้เส้นเปื่อยนะกิน
เพิ่นกะว่าไอ้อันนี้เนาะค่ะ มันจะเป็นสูตรเดียวกันกับกับน้ำเนาะค่ะ เพียงแต่ว่าอันนี้จะเป็นสูตรของ
ให้เย็นก็ได้
เหล้าปั่นเนาะค่ะ มื้อนี้เด็กๆเฮาก็คือเก่าล่ะค่ะพากันนั่งกินน้องเคสบ่ออกมานำหมู่ค่ะ เพราะว่าน้องเคสเพิ่นได้อั่นกินข้าวแลงแล้วนะคะ กินข้าวแลงแล้วก็เลยบ่ออกมาค่ะ เดี๋ยวจั่งใดคลิปนี้ป้ารุนจะไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์เนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้ป้ารุนแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ